สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามีเรื่องมาแกล้งบีมนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ เอ้ย อีกกี่วันวะวันจันทร์จะเป็นวันเกิดบีม เราก็ มาตามไปโชว์ขวัญกัน คือคอนเซปต์ของเรานะครับ วันเกิดเราจะไม่ไม่ไม่มีการให้แบบธรรมดา เพราะว่า มันธรรมดามันไม่โอเค ผมเลยแกล้ง โทรบอกบีมบอกว่า ตอนนี้ผมกับกิจโดนตรวจฉี่ <laughs> ตรงหน้าคอนโด ซึ่งมันเป็นจุดที่พวกผมโดนตรวจกันบ่อยจริงๆ แล้วก็แกล้งบอกไปว่ารอบนี้โดนตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วง เนื่องจากอาจจะกินยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีกินยาแก้แพ้มันฉี่ม่วงใช่ไหมครับก็เลยแกล้งจะแกล้งบอกว่าโดนตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วงแล้วตำรวจกักตัวไว้ให้มาช่วยหน่อยอยู่หน้าคอนโด อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแผนการเป็นอย่างไร <laughs> ร้ายอ่ะพวกนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ